มาช้าแต่มานะ กับเบื้องหลังการถ่ายทำวิดีโอ TechVision 2024 EP 3 Business Consulting ที่คราวนี้พาทุกคนมาดูลีลาการถ่ายวิดีโอของพี่เมย์เมธีรา Team Leader จากทีม Business Consulting พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
มีหลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น
วันนี้ก็มีคนอยาก cover ค่ะ
การเร่ง transform องค์กรสู่ cloud model นะคะ
เป็น rapper
จากที่ SAP มีการ
พี่ขยับมือตลอดเลย เดี๋ยวนะ
มันตื่นเต้นไง
มือแบบไปตลอดเลย
Fill 'em with the venom and eliminate 'em. Other words, I'm intimate 'em. I don't wanna hurt 'em, but I did 'em in a fit of rage. I murder it.
เออ อาจจะแบบ
ว่าถ้าเขาปล่อยมือ ปุ๊บจะนึกบทไม่ออก
And I kill 'em and dump the fucking bodies in a lake, obliterate.
มันจะ distract คนดู
ใช่มันแล้วก็รวมถึง
call energy
จริง
ใช่ ใช่ ต้องทำเสียงอย่างนี้ทุกรอบ
ระบบการ เอาไม่ออก
<laughs>